โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ผม World of Warship นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรือ New York นะครับ ของสหรัฐอเมริกา จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม จะโหดหรือเปล่านะคันนี้ เลือดอยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้า หนึ่งร้อย พอตัวครับ คันนี้ อย่างเท่เลยนะเรือคันนี้ อุปกรณ์จัดเต็มอะเอาละเพื่อนเรายิงอะไรไม่รู้ตอนตอนนี้ ยิงใครเพื่อน บอกเราหน่อย เรายังไม่เห็นใครเลย มาหน่อย มาหน่อย ยิงใครเอ่ย ยิงมั่วไปหรือเปล่า เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว ข้างหน้าเราเลย คันนี้ดีกว่านะ ไปครับ ไป ฟิว โดนหรือเปล่า อืม ไม่โดนครับ เอาใหม่ แก้มือ แก้มือ คันนี้ดีกว่านะ ใกล้ดี ไปครับ ไปแล้ว โอเค ได้มาหมื่นหนึ่งเลยนะ โอเคครับไป น่าจะล่วงเลยนะผมว่า นั่นไงเรียบร้อย โอเคสวยครับ
Enemy cruiser sunk.
หนึ่งคิวนะตอนนี้ แตกหนึ่ง จมแล้วหนึ่ง New York มันโหดครับน้องๆ รีบไปไหนเพื่อน อะไรเนี่ย จมไปซะ จมไปซะ อืม ได้ไปอีกหนึ่งหมื่นหนึ่ง ยังโหดอ่ะ อ่า เรียบร้อยครับ จมเรียบร้อย เฮ้ย ยังดิ ยังครับ ยัง เขายิงมาแล้วตอนนี้ ให้ก่อนเลยเพื่อน ยิงเข้าหรือเปล่า ยิงเข้าหรือเปล่า ไป นี่ไง ตัดกระสุนเข้าใส่ เรียบร้อยครับ สองคิว
Destroyed. Our victory is in sight.
ยิงโดนห้องนิรภัยสาม สามรอบเลยนะ รอบหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าเลยนะ ห้องนิรภัย นี่เขาดิฟหรือเปล่า เรียบร้อย จมแล้วผมว่า เรียบร้อย จมไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งคัน
Our victory is in sight.
อีกหนึ่งคันอยู่ไหนไม่รู้นี่ ชิวๆครับ เรา แอ๊ก แอ๊ก แอ๊กสักหน่อย เลือดเรายังไม่ลดเลยนะ แข็งโป๊ก เฮ้ย เขาบังนะตัวนี้ ยิงไม่ได้ ยังไงครับ เพื่อนตอนนี้ โดน โดนลุมแล้วตอนนี้เรียบร้อยครับ <laughs> ชนะ โอเคครับ อีกเกมหนึ่งไป ฝนตกแล้ว NEW YORK เรือของอเมริกา เรือขนาดเรือใหญ่เนี่ย ยังสั่นเลยนะ
Action stations.
ไปครับลุย ไปเพื่อนเดินหน้าเต็มกำลัง โอ้ยระเบิดแล้วเนี่ย อย่างไกล เจอแล้วหนึ่งครับ นู่น ยิงยังไม่ถึงนะ เราถูกตรวจจับเรียบร้อย นี่ไงนี่ไง ภัยคุกคาม นี่ข้างหน้าเรามีเพื่อน ข้างหน้าเรามี ตัวพิฆาตอย่างนั้นเลย ไปครับ จมเลยปะ นั่นแหละจมเลยปะ เข้าเบรกก่อนนะ ไป เอาเรียบร้อย จมแล้วครับ โอเคโอเค เพื่อนทำได้สวย นี่ครับจัดเรือตรงนี้ก่อนเลย บางๆ ไปเพื่อน เน้นๆนั่นละ ได้มาสองพันเอง ไป เต็มลำไป โอ้โห ไม่ใกล้เลยอะ ไม่ใกล้เคียงเลยนะเพื่อน โอ้จบแล้ว ติดหิน จบแล้ว
Our team has taken the lead.
ไปครับ เน้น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  นั่นแหละ ได้มาสามพันเก้าครับ ไป ได้มาสี่พันครับ เอานี่ดีกว่าเนี่ย หรือบางๆนะยิงง่ายดี เต็มลำครับ นั่นแหละ ได้มาสองพัน เรียบร้อยครับจม จมไปละ จมไปละสอง
Our victory is in sight.
ไม่โดน ได้ไงวะเนี่ย ไม่โดนอีกละ ไปครับ ล่วง โอ้โห ไม่ล่วงอีกละ เรียบร้อยครับ เหลืออยู่คันหนึ่งนะนี่แหละคันสุดท้ายละ ผมยังไม่ได้สักคิวเลยนะตอนนี้ ยังไงเพื่อนยังไงยังไง ทำอะไรอยู่ตรงนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ นั่นไง ได้มาหกพันนะ ระเบิดระเบิด เอ้า เรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ